ตกค่ะ ดิฉันจะมาให้อาหารปลา จะมาโชว์ปลาตอนมากินอาหารตอนฝนตกค่ะ ปลานิลกับปลาตะเพียนของดิฉันค่ะ ลงเลยค่ะเพื่อนลงโคลนเลย เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น ฝนตกค่ะ ที่นี่บุรีรัมย์ค่ะ ร่มก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียก อยากให้ตอนฝนตกๆค่ะ เพราะปลาเขาร่าเริงค่ะ วันนี้ก็กางร่มถ่ายคลิปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูชมกันค่ะ ปลานิลกับปลาตะเพียนของดิฉันค่ะ ปลานิลกับปลาตะเพียนของสมัยพรหมนัสค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ช่วยกันดูช่วยกันดันคลิปของสมัยพรหมนัสค่ะ เขาแบบว่า เล่นน้ำฝนนะคะ <laughs> ฉันก็เลยอยากถ่ายแบบว่า ตอนฝนตกๆให้เพื่อนๆได้ดูเวลาปลากินอาหารค่ะ ดิฉันทำได้แล้วค่ะ เลี้ยงปลาและปลาไม่ตายค่ะ ดิฉันรักษาน้ำให้ชนได้อีกหนึ่งปีค่ะ ดิฉันอยากให้ปลาของดิฉันเต็มบ่อค่ะ ดิฉันจะรักษาไว้ชนสองปีค่ะ ปลาค่ะ เวลาเราหิวก็ค่อยดักตะข่ายรับประทานเอาค่ะ เดี๋ยวมีงบดิฉันจะไปซื้อตะข่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาทีละอย่างค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นปลานิลกับปลาตะเพียนของสมัยพรหมนัสไหมคะ ความสุขที่เราสร้างเองค่ะ บ้านนอกบ้านนาเราก็มีเท่านี้ค่ะ มีที่ มีเท่าที่เรามีค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้แบบลูกเขาออกมาใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดิฉันเอาพันปลาลง ปลานิลลงสองร้อยห้าสิบ ปลาตะเพียนร้อยห้าสิบ ฉันดักตะข่ายรับประทานแบ่งกับบ้านแม่ สองร้อยห้าสิบสี่ ตัวค่ะ ออกจากบ่อดิฉันก็ ลงพันหอยจุ๊บไปสามถุงค่ะ ตอนนี้ปลาเขาก็ออกลูกออกหลานมาเต็มแล้วค่ะ ก็มีปลาช่อนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาช่อนมีสองตัวค่ะ มันตัวใหญ่แล้วค่ะ มันชอบแบบว่า มาว่ายน้ำโชว์ดิฉันค่ะเพื่อนๆ ตอนกลางคืนกลางวันก็โชว์ค่ะ โชว์เจ้าของ เขาเรียกว่าดิฉันประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตตรงที่ <laughs> แค่เลี้ยงปลาแล้วปลาไม่ตายค่ะ แค่นั้นเองค่ะ ชีวิตอย่าคิดเยอะค่ะ ชีวิตต้องคิดบวก แล้วชีวิตเราก็จะ เขาเรียกว่าโชคชะตาจะนำพาเราไปเจอคนที่ดีคิดบวกเหมือนกัน เหมือนกันกับเราค่ะ อยู่คนเดียวก็คิดบวกเข้าไว้ค่ะ จะทำให้คนที่ดีๆ มาหาเราค่ะ ใช่ไหมคะ เพราะเราคิดบวกตลอดไงคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องคิดว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ เราทำไปคือเรามีความสุขค่ะ ความสุขที่ได้เห็นปลานี่ค่ะ ว่ายน้ำตุมุตุมิค่ะ กินอาหารค่ะ มีความสุขมากค่ะ ดิฉันทำได้ค่ะ เลี้ยงปลาแล้วปลาไม่ตาย ปลายังว่ายน้ำอยู่ เลี้ยงไก่ไก่ออกไข่ออกลูกค่ะ ปลูกหน่อไม้ หน่อไม้ออกหน่อค่ะ เลี้ยงควาย ควายได้กินหญ้าค่ะ ความสุขของดิฉันประสบความสำเร็จค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ ดูเอา ดูเอาค่ะ วันนี้ดิฉันนี่ค่ะ เพื่อนๆกางร่มเลยค่ะ ดิฉันแบบอยาก อยากให้เพื่อนเห็นบรรยากาศตอนเราให้อาหารปลาตอนแบบว่าฝนตกพรำๆใช่ไหมคะ อยู่คนเดียวเราต้องคิดบวกพลังบวกเราก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ เขาเรียกว่าเพิ่มพลังเพิ่มกำลังใจให้ตัวเราเองค่ะ ถ้ามีเงินเยอะดิฉันก็ไม่ขายค่ะเพื่อน ฉันจะไว้ให้เต็มบ่อนี่ค่ะ แล้วก็เวลาอยากกินดิฉันก็ดักตะข่ายรับประทานนี่ดิฉันก็ไม่ต้องซื้อพันธุ์มาเพิ่มแล้วมันมีเยอะแล้วค่ะ พอได้อยู่ได้ ความสุขค่ะ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดจิตค่ะ เวลาเราแบบว่า เหนื่อยๆเรามาบ่อปลาแล้วมันทำให้เรามีความสุข คือแบบเราภูมิใจไงคะที่เราทำได้ใช่ไหมคะ ถึงว่าเราจะยังไม่ได้เงินได้ทองกลับมาก็ได้ความสุขกลับมาค่ะ ความสุขทางใจของเราค่ะ เราก็พอได้อยู่ได้กินบ้างค่ะ ใช่ไหมคะ โอ้ย เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้ฉันก็ไปเก็บผักบุ้งมาค่ะ เมื่อกี้ก็ไปเอาน้องควาย ควายน้อยของดิฉันไปกินหญ้าตามหัวคะนามาค่ะ สงสารน้อง น้องก็ได้กินหญ้าตามหัวคะนาน้องก็ไปนอนที่เดิมค่ะ หลุมโคลนของเขาค่ะ แล้วดิฉันก็เลยมาให้อาหารปลาก่อน ส่วนข้าวไก่นะข้าวกับน้ำไก่ให้ก่อนแล้วค่ะ วันนี้ก็ฝนตกแฉะ ก็ไม่ได้ปล่อยไก่เลยค่ะ มันแฉะไม่มีที่อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คือเวลาที่ปลาเขามีความสุขค่ะ เพราะว่าฝน ฝนแบบว่าตกลงมาใช่ไหมคะพรำๆ ดิฉันนั่งก็ดิฉันแบบว่าฉันกลัวกิ้งกือค่ะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วค่ะ ช่วงใหม่ๆก็จะลงทุนเยอะค่ะ สิบครั้งก็หมื่นค่ะเราไปซื้อของลง พอหมื่นหนึ่งดิฉันจด ว่าอาหารปลาก็สอบห้าร้อย พอเราครบหมื่นหนึ่งเราก็ไม่จดแล้ว เพราะว่าเราจดไว้แค่ว่าเราลงทุนช่วงแรกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นี่คือเราทำไป ด้วยใจรักและมีความสุขค่ะ ฉันทำได้ขนาดนี้ฉันก็ดีใจค่ะ ความสุข โอ้ ตัวใหญ่ปลาตะเพียนใหญ่ อันนี้คือตัวใหญ่คือรุ่นเก่า ถ้าตัวเล็กก็รุ่นลูกเขาค่ะ ถ้ามีตังค์ดิฉันก็จะทำกระท่อม ให้คนที่แบบว่า คนที่แบบว่าคนที่ดีกับฉันได้มานั่งเล่นสบายๆเวลามาเที่ยวหาค่ะ ใช่ไหมคะ นั่งจิบเบียร์เบาๆบางๆดีไหมคะเพื่อนๆค่ะ กินน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ กินส้มตำใช่ไหมคะ คนเราชีวิตอย่าสิ้นหวังนะคะ คนเราไม่แน่ไม่นอนหรอกค่ะ ใช่ไหมคะ ดิฉันแบบว่าอยู่คนเดียวก็ พลังบวกมันมาค่ะ แล้วก็จะนำพาคนที่ดีๆค่ะ เขาเข้ามาช่วยเหลือดิฉันค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ ชาวคลิปเรียวค่ะ ชาวคลิปรีวค่ะ ชาว ครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนค่ะ ที่ช่วยกันเป็นกำลังใจ ทั้งในเรื่องคลิปในเรื่องการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราค่ะ เวลาเราทุกข์เราสุขเราเศร้า เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ถึงเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ช่วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ มันเพิ่มพลังบวกค่ะเพื่อนๆค่ะ ดิฉันก็ลงทุนถอดรองเท้าลงมาเลยค่ะ ดิฉันอยากถ่ายภาพให้เพื่อนได้ดูค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเก็บผักบุ้งอีก เก็บผักบุ้งแล้วก็จะทำให้แบบข้าวไม่ ข้าวจะได้งามแล้วก็ผักบุ้งก็เราก็เอามา นี่ผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งเราก็เอามาให้ปลากินได้ ยอดมันเราก็เอามาผัดได้ค่ะ ได้สามอย่างเลยค่ะทีเดียว ได้ข้าวให้เราได้งามด้วยค่ะ ต้นข้าวเรางาม เพราะเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ผักบุ้งก็เราก็ทานได้ปลาก็ทานได้ค่ะ โอ้ยเยอะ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  โอ้ยร่ม วันนี้ก็พาชมการให้อาหารปลานิลกับปลาตะเพียนของสมัยพรหมนัส แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ